จะมาเก็บเสื้อผ้าไปบริจาคนะคะ ก็เสื้อผ้ามีแต่เก่าๆ เก็บเสื้อนะคะ เพื่อที่จะเอาไปบริจาคเนาะ นี่นะคะก็จะมีเสื้อ กล้ามนะคะ เสื้อนี้ เสื้อเชิ้ต เสื้ออันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดเดรส เดรสเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อ อันนี้ก็ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย แล้วอันนี้เสื้ออันนี้ ซื้อมาใส่แค่ครั้งเดียว จะเอาไปบริจาคข้างล่างนะคะ พอดี ที่คอนโดเนาะ ที่คอนโดเขาจะมีกล่องรับบริจาคเสื้อผ้านะคะ ก็เลยจะมาเก็บเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็น เลกกิ้ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงซื้อมายังไม่ได้ขายยังไม่ได้ใส่เลย ใส่ไม่ได้มันเล็ก มันเล็กมาก อันนี้ก็กระโปรงเหมือนกัน ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย อันนี้ก็เล็กมาก มันเล็กมาก เผื่อใครที่ได้ไปแล้วอยากใส่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรง ซื้อมาแต่ไม่เคยได้ใส่ อันนี้กางเกงตัวเล็กค่ะ ประมาณไซส์ เอส อันนี้ก็จะเป็นกางเกงผู้ชาย นี่นะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเอาไปบริจาคนะคะ แล้วก็จะมีรองเท้าค่ะ รองเท้าสองอัน นี่นะคะ รองเท้าสองอัน ก็จะไปบริจาคทั้งหมดนี้แหละค่ะทีนี้ อ๋อ ก็จะมีกางเกงในด้วยค่ะ กางเกงในกับชุดว่ายน้ำเนาะ ซื้อมายังไม่เคยใส่เลย มันเป็นไซส์เล็กก็เลยไม่ใส่ ก็เลยจะเอาไปบริจาคนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นเสื้อผ้าที่จะไปบริจาควันนี้นะคะ ที่คอนโด เอ่อ ข้างล่างนะคะ จะเขาก็จะมีกล่องมารับบริจาคเนาะ ก็แจ๊ก็จะไปบริจาคที่นั่นนะคะ ก็ส่งต่อให้คนที่ที่อยากได้เนาะ คนที่ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาไป อันนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่อยากได้ นะคะ ก็จะเอาเสื้อผ้าอันนี้ ใส่ ถุง ไม่มีถุงใหญ่ เผื่อใครก็อยากได้นะเสื้อผ้า ก็ซื้อมาก็ยังไม่ค่อยได้ ยังบางตัวก็ยังไม่ได้ไม่เคยใช้เลย ไม่เคยได้ใส่เลย นี่นะคะก็ ก็จะประมาณนี้ เอาใส่นี้ไปก่อน ร้อนมากเลย นี่นะคะก็จะเอาไปบริจาค ที่ ข้างล่าง เขาจะมีตู้รับบริจาค ถ้าใครอยากได้ก็มาเอาไป เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะก็จะ เอาลงไปใส่กล่องข้างล่างนะคะ ของข้างล่างก็จะมี กล่องรับบริจาคหลายอย่างนะคะ ก็อันนี้ก็บริจาคนะ แล้วก็มีหลายกล่องเลยที่รับบริจาคนะคะ ก็ ส่งต่อน้องๆค่ะ ส่งต่อให้น้องๆ